กลายเป็นประเด็นดราม่ากันเลยทีเดียวเมื่อเฟซบุ๊กเพจ สวทจุดลำพูน เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ได้โพสต์ภาพของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล และนางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นจากคดีดังน้องชมพู่ ที่ได้เดินทางไปร่วมงานแต่งงานที่จังหวัดลำพูน โดยโพสต์ดังกล่าวได้ระบุว่าลุงพลป้าแต๋นร่วมงานแต่งยูทูบเบอร์ที่ตำบลทาทุ่งหลวง อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน หลังจากนั้นไม่นานต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก บางคนถึงกับต้องถามว่าเขาคือใคร ดราม่าเดือดจนในที่สุดโพสต์ดังกล่าวถูกลบออกไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ถึงยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะคะ